เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็ตามขึ้นมา นัดต่อไปชนะ 10 เลย ลิเวอร์พูลจะอยู่ขึ้นอยู่ประมาณที่ 2 ที่ 3 ที่ 1 ไม่เอา
เรียบร้อยครับผม
ครับผม
นี่นะทุกคน คือตอนนี้บ่าวต้นก็ลงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีคนมาส่งหมู คนลาวเนาะ คนลาว คนเขมร ตอนนี้คนเขมรออกไปหมดแล้ว เหลือแต่คนลาวตอนนี้อยู่ในโรงงาน คนเขมรมีไหม
มีอยู่
ไม่เยอะ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าวันที่ 3 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2568 ทุกคน ตอนนี้บ่าวต้นก็ได้เวลาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ตี 4:50 ได้เวลาไปทำหน้าที่ทำงานแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆ คน ตอนเช้าที่สดใส ขอให้ทุกคนตื่นมาแบบมีความสุขนะครับ ตอนนี้อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่ครับทุกคน อากาศไม่เย็นเท่าไหร่ครับ วันนี้เป็นวันพุธครับทุกคน เป็นวันพุธวันที่ 3 แบบนี้แหละหน้าที่ของบ่าวต้นก็ ตื่นตี 5 เนาะ ตี 5 ไปทำงานทุกวัน 10 ปีแล้วครับทุกคน บ่าวต้นก็ขอบคุณเถ้าแก่ไทยนะครับ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสบ่าวต้นมาตื่นเช้าแบบนี้ เป็นเวลา 10 ปีแล้วครับ บ่าวต้นก็เดินผ่านอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็มีรถจอดเต็มทุกคนเนาะ นี่รถประเทศไทยก็จะจอดแบบนี้ ใหม่ๆ เลยทุกคน จอดเต็ม จอดแบบนี้ครับ นี่ ไม่มีใครมาขโมยครับ <coughs> นี่ ตอนเช้ามาจะมีรถขยะทุกคน รถขยะมาเก็บแต่เช้าเลย รถขยะฝั่งนู้นครับ นู่น รถขยะมาเก็บแต่เช้าเลย ประเทศไทยแบบนี้นะครับ บ่าวต้นก็จะเข้าเซเว่นก่อนครับทุกคน บ่าวต้นจะเข้าไปซื้อกาแฟ กาแฟกินก่อน ปกติก็เถ้าแก่ซื้อมาให้เนาะ แต่ว่ามันหมด เถ้าแก่เลยยังไม่ซื้อมาให้ บ่าวต้นก็ซื้อกาแฟก่อนครับ ชีวิตประจำวันของบ่าวต้นทุกคน ตื่นเช้ามาก็เข้าร้าน เข้าเซเว่นก่อนนะ เข้าเซเว่นก่อน นี่แหละคือประเทศไทย อยากกินเวลาไหนก็กินทุกคน อยากกินเวลาไหนก็กินเนาะ มีกาแฟ มีน้ำร้อนให้ด้วย กาแฟมีน้ำร้อนให้ด้วยทุกคน โอเค บ่าวต้นขออนุญาตกดกาแฟก่อนครับ ตอนนี้ก็ได้กาแฟออกมาจากเซเว่นแล้วครับทุกคน บ่าวต้นก็เดินทางต่อครับ เดินทางต่อเลย นี่กาแฟ โอ้ ทุกคน นี่คือประเทศไทย นี่ประเทศไทย กลางคืนเหมือนกลางวันทุกคน กลางคืนเหมือนกลางวันเนาะ กลางคืนเหมือนกลางวันเลย โอ้ บ่าวต้นจะให้ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ สว่างไหมทุกคน เนาะ นี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดแบบนั้นเลยใช่ไหมรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดแบบนั้นเลยไม่มีใครขโมยครับ โอเคครับทุกคนบ่าวต้นถึงร้านแล้วครับบ่าวต้นขออนุญาตเปิดร้านก่อนนะครับผม
ตอนนี้หมูก็มาส่งแล้วครับทุกคน
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไปไม่รู้
หมูมาส่งแล้วครับ
เด็กไม่รู้ตัวเลยเหรอ หรือว่ารู้ทำอะไรก็ได้
มันก็รอที่แรกเห็นเข้าไปในเซเว่น มันเข้าไปในเซเว่นหรือไปห้องน้ำนี่แหละ
อ๋อ
มันก็รอพักนึง เห็นนานผิดปกติค่ะ โทรหาไม่ได้ครับ
แล้วพี่หนุ่มเนี่ยก็เจ็บหนักนะ หลายดอกแล้วพี่หนุ่ม
โดนทั้งลูกค้าทั้งนี่ ลูกค้าก็ยังโดน
แล้วก็ขายที่ ผมได้ไหม ไก่ ไก่ไก่ใช่ ที่เขาบอก ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สายพี่ก้า แล้วก็มีสายลมเก้าเจ๊นางเมื่อก่อน ตอนที่พี่ส่งวันนี้แกเซ้งต่อไอ้ของก้อยอ่ะ ให้ก้อยที่ชื่อก้อยอ่ะเมื่อก่อนเจ๊นาง พี่หนุ่มให้เครดิตเนี่ย300,000 กว่า
หายเลย
ไม่รู้จ่ายหรือเปล่า เป็นไงแมนซิตี้ยิงกันกระจาย
กระจายที่ไหน
เกือบตายอย่างควายควิด
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ 4-5
เออเสีย
ยิงกันเยอะจริงๆเนาะ
ไม่มันยิงเพื่ออะไรกันนะ
ตอนแรกนำเข้ามา 5-1 แล้วเลย
ยิงทำไมมันเล่นอะไรของมัน
นำเข้ามา 5-1
เออ
โดนเขาตีไป 4-5
เกือบตาย
ดีนะ
ถ้ามีสัก10 นาทีโดนแน่เลย ทีเวลาหมดโอ้โห นกหวีดช่วยชีวิตเนี่ย
ฮะ
นกหวีดช่วย
นกหวีด
ถ้ามีนกหวีด โดน 6-5 แน่
ไล่ตามอาร์เซนอลมาแล้ว
ไล่ไปเลย
ห่างกัน2 แต้มเอง
คืนนี้ก็อาร์เซนอลก็ชนะเหมือนเดิมนั่นแหละ
เดี๋ยวไอ้ฮาแลนด์มันเลิกเป็นยูทูบเบอร์ก่อน มันจะมาเตะบอลก่อนตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์อยู่
เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็ตามขึ้นมา
โอ้ลิเวอร์พูลอีกนาน อีกนานอีกนานลิเวอร์พูลอีกนาน
เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็ตามขึ้นมา นัดต่อไปชนะติดเลย ลิเวอร์พูลจะอยู่ขึ้นอยู่ประมาณที่2ที่3ที่1ไม่เอา
เรียบร้อยครับผม
ครับผม
นี่แหละทุกคนคือตอนนี้บ่าวต้นก็ลงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีคนมาส่งหมู คนลาวเนาะคนลาวคนเขมรตอนนี้คนเขมรออกไปหมดแล้วเหลือแต่คนลาวตอนนี้อยู่ในโรงงาน คนเขมรมีไหม
มีอยู่
ไม่เยอะ เด็กส่งหมูคนลาวแล้วก็คนขับรถคนไทยครับทุกคน เนาะประมาณนี้มาส่งเจอกันทุกวัน นี่แหละชีวิตการทำงานของบ่าวต้นแบบนี้แหละครับทุกคนแต่เช้าทุกเช้า ลงของเช็คของ ชีวิตประจำวันครับทุกคน คนเราต้องสู้ๆครับ อยากฝากคลิปนี้ถึงแรงงานเราทุกคนนะครับ เรามาทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนเราต้องสู้นะครับทุกคน ต้องสู้ เราต้องขยันนะครับทุกคน ไม่มีทำงานที่ไหนสะดวกสบายหรอกครับทุกคน ถ้าเราอยากได้เงินนะ เราต้องสู้ครับ โอเคครับทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะลาพี่ลาน้องไปแล้วครับทุกคน คือลงหมูเสร็จเรียบร้อย บ่าวต้นก็จะจัดร้านทีเนี้ย ทำออเดอร์ครับทุกคน ทำออเดอร์รอเถ้าแก่ เถ้าแก่มาก็ประมาณ 6 โมงครึ่งครับทุกคน โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับ